มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โซเชียลเฉลยคำใบ้ดาราคน follow เป็นล้าน มาขอมีอะไรกับแฟนเก่า จากที่ดาราหนุ่มชื่อดังกันสมายชนกัน อาภรณ์สุทธินันท์ออกมาโพสต์ แชร์ดาราชายคนหนึ่งที่มาขอจุดๆๆกับแฟนเก่าของเจ้าตัวที่เลิกรากันไปแล้ว โดยระบุว่าขออนุญาตใช้พื้นที่ไม่ไหวกับคนประเภทนี้แล้ว ดาราคนฟอลล้าน อดีตมีเมียชอบไปเอากับผู้หญิงคนอื่น แล้วเคยมาขอฟันแฟนเก่าผมที่เพิ่งจะเลิกได้1อาทิตย์ ยังไม่บอกว่าใครรอเจ้าตัวมาขอโทษจะจบ พร้อมเปิดแชทที่คุยกัน ซึ่งฝ่ายนั้นมีการพูดคุยเอ่ยปากถึงแฟนเก่าของกันสมายอย่างชัดเจน นอกจากนั้นยังมีการสมายเปิดข้อมูลคำใบ้เพิ่มเติมว่าดาราล้านฟอช่องน้อยสีอดีตเคยมีแฟนรุ่นใกล้กัน และสำหรับดาราหนุ่มรายดังกล่าวคือใครต้องรอฟังจากปากหนุ่มกันสมายเองแล้วกันนะคะ ต่อมาเพจอรรถรสออกมาเผยถึงประเด็นดังกล่าวด้วยว่าเอาละวุ้ยอยู่ๆก็มีเรื่องดราม่าต้อนรับหลังสงกรานต์เมื่อกันสมายออกมาแฉดาราหนุ่มคนหนึ่งที่มียอดฟอลหลักล้านนะคะ อดีตมีเมียชอบไปเอากับผู้หญิงคนอื่นไม่พอยังทักมาขอฟันแฟนเก่าของกันสมายอีกด้วยใดๆตอนนี้ทวิตเตอร์เฉลยผู้ชายคนนั้นแล้วได้แต่อุทานอุ๊ยตายไม่คิดว่าจะเป็นคนแบบนี้เลย ในส่วนของชาวโซเชียลนั้นเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากค่ะ อย่างไรก็ตามคงต้องรอดูว่าเป็นอย่างไรต่อไปหลังชาวโซเชียลออกมาเฉลยคำใบ้ถึงดาราหนุ่มคนดังกล่าวค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ